สวัสดีครับผมพบกับ 1166 Channel กันนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็เป็นทริปพิเศษนะครับที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาลอง ทำความรู้จักทำความ เขาเรียกว่าทดลองนะครับแล้วก็รวมถึงการ เป็นการสร้างมาตรฐานให้ตัวเองนะครับว่า วันหนึ่งเนี่ยเราจะทำทริป 1,000 กิโล
Wow!
เป็นไปได้หรือไม่นะครับซึ่งเส้นทางที่ผมเลือกวันนี้นะครับก็เป็น ยามูสุราษฎร์นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเวียนๆดูนะครับว่า500กิโลไป500กิโลกลับ จะถึงตรงไหนนะครับและก็เป็นไปได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ยะหริ่งนะครับก็เป็นเวลา นี่ อีก1 นาทีนะครับ6 โมงเช้านะครับ เราจะใช้เวลาวันนี้นะครับด้วยกันประมาณ ผมตั้งไว้นะครับไม่เกิน15 ชั่วโมงนะครับไปแล้วก็กลับนะครับ ก็ จะเป็นไปได้ไหมนะครับก็เพื่อนๆให้กำลังใจผมกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็เริ่มเดินทางกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ยะหริ่งนะฮะแยกยะหริ่งเลยหน้าบ้านนะครับก็ เป็นว่าเริ่มเดินทางกันเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับดูอาให้ผมด้วยนะครับผม ไปกันเลย ครับผม ถังแรกนะครับก็ เติม250 บาทนะครับ เราไปดูค่าเฉลี่ยน้ำมันนะครับวันนี้ว่าเราวิ่ง ระยะทางวันนี้นะครับแล้วก็ ความเร็วที่ใช้นะครับ110 120นะครับไปเรื่อยๆนะฮะไม่ได้ตะบี้ตะบันนะครับก็มาดูกันนะครับว่า วันนี้น้ำมันจะหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เผื่อว่าเพื่อนๆ เป็นตัวเลือกในการเดินทางนะครับว่า เดินทางไปถึงเป้าหมายในวันนี้เนี่ยกี่กิโลนะครับค่าน้ำมันเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ รถเดิมๆนะครับ Forza 300รถเดิมๆเลย นะฮะผม ไปดูกัน เนี่ยความเร็วที่ผมใช้นะครับก็120นะครับผม ก็ไม่ได้เร็วนะครับ เนี่ย120แล้วก็ลงเนินหน่อยๆ ก็120อะครับ เนี่ยครับก็120อะครับ เส้นบางกลับครับโอ้โหแล้ว10 ล้อ ทั้ง10แล้วก็18นะครับผมเต็มเลย นะตอนนี้ก็ 8:10 นะครับก็ถึง แยกทางเข้าเมืองพัทลุงนะครับ เราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับ เราจะเดินทางกันต่อเลย เดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินกันข้างหน้านะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กันที่ ป่าพะยอมนะครับเป็นปตท.นะครับก็เดี๋ยวเราจะแวะ กินกาแฟกันนิดนึงนะครับแล้วก็ ขนมปังมั้งข้าวเช้าไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปจัดเต็มที่มื้อเที่ยงกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ในป้ายนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับก็อยู่ประมาณ ชะอวด นะครับอีก12กิโลนะครับก็เข้าสู่ จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะฮะก็ให้กำลังใจกับผมด้วยนะฮะก็ภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับ 1,000 กิโล ต้องติดตาม และตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยระยะทาง 357 กิโลเมตรนะครับจากยามูนะครับอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี นะครับก็ เดี๋ยวเราไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ร้านอาหาร นะร้านอาหารแล้วก็จริงๆเนี่ยเป้าผมตั้งเอาไว้1,000 โลนะครับก็ เราอยากได้ระยะ นะครับก็น่าจะ500โลเดี๋ยว5โลไป500โลกลับ นะครับก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับติดตามกันต่อไป ไปกันต่อเลย นี่เจอแล้ว นี่นะครับวิยะแครปนะครับผม จอดรถตรงไหนครับ ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะโอเคครับ ก็ข้างในนะครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบสไตล์ นั่งชิลๆนะครับเป็นคาเฟ่ชิลๆนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเป็นโรงงานเนาะเป็นโรงงานทำปูคอนโดนั่นแหละนะครับ แล้วก็เขาทำเป็นส่วนคาเฟ่ด้วยนะครับ ก็ ผมขี่รถมาเมื่อสักครู่นะครับ จากยะหริ่งมาถึงนี่ก็ประมาณ 480 กิโลนะครับ รวมลงไปแล้วประมาณ 5 กิโล ก็คิดว่าน่าจะได้ 1,000 กิโลนะครับวันนี้ ครับก็ที่ผมมาวันนี้นะฮะก็ สั่งเข้าไปก็เป็นข้าวผัด ไข่ปูนะครับ แล้วก็ ปูม้ากระป๋องนะครับ ปูคอนโดแล้วก็ จ้อปูไหมฮะเขาเรียก
จ้อปูจัมโบ้ค่ะ
จ้อปูจัมโบ้ซาลาเปา
ซาลาปูไส้ลาวา
ซาลาเปาปูซาลาวา
จ้ะ
แล้วก็
ปอปูลาวา
เปาปูลาวาเปาปูทองคำอะไรนะ
มันโถทองคำพร้อมด้วยดิบปู
อ๋อมันโถทองคำ เปามันโถทองคำพร้อมด้วยที่ปูโอเคครับ
จ้ะ
ครับผมมื้อเที่ยงเมื่อสักครู่นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายก็เกือบพันนะครับถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าคุณภาพและปริมาณของเขาเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับที่นี่นะครับเป็นอาหารฮาลาลนะครับเป็นโรงงานแล้วก็ อะไรทุกอย่างของมุสลิมหมดเลยนะครับแล้วก็มีที่ละหมาดด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมว่าจะละหมาดที่นี่เลยแล้วก็ ค่อยขี่รถเดินทางกลับ ปัตตานี กันต่อนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับผมก็เรียบร้อยนะครับจากวิยะแครป ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับปัตตานีนะครับก็ขากลับเนี่ยเราจะขี่กันเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าผม ขออนุญาตแม่บ้านนะครับ กลับประมาณค่ำๆนะฮะ ก็เราเสียเวลา ไม่สิเราไม่เสียเวลาสิ เราอยู่กับ การรับประทานอาหารประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เราแวะกันที่ปตท.เขานิพันธ์นะครับ ก็ยังอยู่ในสุราษฎร์นะครับเดี๋ยวเรา ไปหากาแฟดื่มก่อนสักแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำดื่ม สำรองเอาไว้ในรถนะฮะ รู้สึกสดชื่นเลยครับเพื่อนๆ ขี่รถมาประมาณตอนนี้ก็เกือบ600 โลแล้วนะครับ ก็ แวะทานกาแฟบ่ายกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:42นะครับ ซึ่ง เราอยู่ที่ปตท.เขานิพันธ์นะครับ ก็ เหลือประมาณอีก400 โลถึงบ้าน ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่แยกฟอร์ดนะครับที่แยกฟอร์ดนะตอนนี้เป็นเวลา 19:15 น.นะครับ ก็ถึงปัตตานีเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าทำการสมัครที่ ปั๊มน้ำมัน บานอนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตนะครับปิดคลิปเลยดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิป ของผมในวันนี้นะครับ ก็ภารกิจของผมนะครับ 1,000 กิโลนะครับ ก็ไม่ถึงแต่มันก็เกือบๆนะครับ เดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นรูปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 948 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูถึงบ้าน จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม คลิป 1166 Channel นะครับ และรอบต่อไปผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ